สบายดีพี่น้องสุขุสุคนสุมงสุมอนมื้อนี้กลับเข้ามาสู่ซ่องบ่าวโมงคือเก่าคือเดิมแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวโมสิได้พาร้านที่ออกมาหน้าหาเรา อัดคณาขาดพี่น้องพี่น้องเอ้ยหลังจากฝนตกเซา ฝนก็ตกแห้งขนาดขนาดตกขาดเป็นแถวแอวไปเลยพี่น้องเอ้ย มากับร้านที่ ร้านที่ย่างก่อนตอนนี้ แบกโจกมาอัดคณาขาดพี่น้อง ยามแรงๆ แสงแดดสีอ่อนๆ น้องน้องที่ถือตุกน้ำพี่น้องเอ้ย ถือตุกน้ำ
สบายดีป่ะลุง
หาเราอัดกันหน้าขาด ยามแรงๆพี่น้องเอ้ย อ่านร้ายขนาดขนาดกะบ่มี เวียกเหตุยามแรงเลยลงมาปานขนาไว้พี่น้อง กับหลานที่น้อยสองคน ว่าส่วนหลานในมันน้อยมาเพิ่นบ่อยู่ เลยมากับหลานที่สองคน จักแม่นจักปองพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยจักสิได้จักปองมื้อนี้มาปั่นกับหลานที ซาเห็นนะ สามสี่ปองคือว่ามีแต่ปองใหญ่ๆนี่แหละ มาจับดูสิสิอัดขนาดตัวนี้ไว้ก่อน
ไปละ
ปากภาคพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพอเลยน้องสาม เต็มคันเลย อยู่นี่แล้ว อยู่แล้ว เอาเราอัด ยามมัน ปู้น้ำน้องเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
ได้ละบ่มัน
โอ้มีคันขาสามสี่คัน สามสี่ สามสี่อัดเลย อัดปักทางหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเจอศึกหนัก ปากทางที่สองพี่น้องเอ้ยใส่น้อง ที่เป็นตากล้องหอยคือเก่า
เปื้อนละ
พอก่อน เต็มเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ คันบ่อัดแม่งขาดใหญ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพ้นมาอีกเทื่อหน้าเด้อโอ้ย ฮ้อน สนายเลย อ่ะพี่พี่ มาซื้อใหญ่ หยุดนี่แล้ว อ่าตัวพี่น้อง จะสิเต็มอีกแล้วนี่
ผมบอกไง
ยังวะ
ผมให้ไหน
คันบักใหญ่
หนักกันไม่น่าฮะบน
ฮะ
นี่นะ
นี่
ป้อเห็นกระขาดใหญ่ ตัวนี้เห็นกระขาดใหญ่ก็ตัวนี้อีกตัวนะ
มันขาดเลยโลกมันสอง อ๋อพี่น้องเลย ร้อนร้อนร้อน
เหินเด้
เอ้ยบุถือกูมานำ
แมงดาคือสีออกลายเนาะ
ฮะ
แมงดาคือสีออกลาย แหวนเนาะ
ข้างโน้นเลยตัวนี้ เด็ดซึกนะ
อืมไข่มดแดง ว้า
ปั๊มให้มันแน่น เรียบร้อย โอ้แม่เจ้าพี่น้องโอ้
ขาถูก
สุดเล่งเลยพี่น้องเลย ยิ่งแต่ข้างหน้าขาด ครับสิปะเลยกับร้านทีน้อยสองคน แนมไปแล้วก็ยิ่งแต่ข้างหน้าขาด เรียบร้อยให้นา โอ้พี่น้อง จะเจอศึกหนัก ลานที่ ก็น้ำมึงกัน
อันนี้ได้วันนี้ อันนี้ได้ ลู
งานที่น้อยจับกล่องพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง เฮ้ย เดี๋ยวช่องอีกช่องอีก โอ้เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้น่ะบ่อยู่ดอกค่ะ
ตัวใด
รู้คือเก่าฝนตกอ่ะ
โอ้
นี่ตัวนี้
ยังสิบ่อยู่ ร้านที่อยู่ตัวนี้บ่อยู่มันวะ
เลิกกันเด้
นี่แล้ว ว้า
เพื่อสิเต็มแต่ละคัน ยากแห้งอีหลี
ผมนั่นดีกว่า อ๋อ อืม
เอาสิบสองบ่
ฮะ
เอาจากนาทีสิบสอง เอาละ
โอ้พี่น้องเอ้ยสิแล้วเดี๋ยวง่ายๆเบิ่งต้นนี้ฟ้าตัว
ไหน
ตัวน้องที่เขาไปอยู่ยังไงพี่น้องเอ้ย
เอาไปไหนเนี่ย
โพดโพ ว่าขั้นหน้าขาดพี่น้อง พาตัว น้ำกูพี่น้องบ่ไหวห่อนแห้ง หนุบดับเลยนะหมูที่จะออกมานำ อ่าตัว ยอมเลยพี่น้องเอ้ยขนาดอะ
บาสูดพูดอย่างไร
ยอมโลดโดดพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเอ้ย ถ่ายยุ
ถ่าย
ยุบเลยก็ได้ ทะลุมาเลยพี่น้องเอ้ย ตามลงให้มันแหน่นพี่น้อง มอยลาย เหนื่อยลายพี่น้องเอ้ย
สิบสาม
ดูเถอะ
สี่
เอาอีกสี่ละ
สิบสี่
สิบสี่
อืม
ก็ คิดว่าเราเราไปถ่ายไปให้นะให้นะ
อืม
อ้าวตัวพี่น้องเอ้ย เกือบสิเต็ม ปลาข้างหนึ่ง เหมือนเขาง่าย อยากให้มันแหน่น เมื่อยเติบหนึ่ง ก็เสร็จแล้ว
สิบห้านาที
เจ็ดสิ้นพี่น้องเอ้ยคันนี่ สิไปเลาะเบิ่งคันยังเรือมื้อนี่ ขอหยุดก่อนพี่น้องพัก เมื่อยแล้ว สิไปเลาะเบิ่งคันตัวมันยังขาดลายพี่น้องเอ้ย ไงเจอ ซึกนักกว่านี้ บ่ไหวเมื่อย งัวก็มาเลย บรรยากาศยามแรงๆ ตามตรงไร่ตรงนา โอ้โหพระเจ้าจอร์จพี่น้อง ใหญ่เสียเหลือเกินทำไมมันใหญ่จังพี่น้อง <laughs> ตาจีป้าดพี่น้องเอ้ยคันนาพวงบ่าวโม นี่คันขาดเท้าใหญ่ๆเลย โอ้โหพี่น้อง คันนี้เจอซึกใหญ่ไปเลย บอกเลยใส่เวลาป่านประมาณ มื้ออูเด้อสามสี่ปีคันนี่พี่น้องจะเสียแล้วนี่ สุดยอดมอนกับโซมาประควรเลยพี่น้องบ่าวโมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรับชมพรด้วยพี่น้องพบกันคลิปหน้าขอกล่าวว่าสบายดีเบิดสุขสุขคน